นะครับมาดูการ run ผิวทั้งโฟลเดอร์นะครับ เดี๋ยวผมจะลองทดสอบ action ตัวนี้ให้ดูก่อนนะครับ action ตัวนี้จะใช้ปลั๊กอิน Portraiture สาม นะครับ ควบคู่ไปด้วย ถ้าใครมี Portraiture สาม ก็สามารถใช้ได้นะครับ นี่นะครับ run เรียบร้อย ปิดไปครับ ทีนี้มาดูวิธีการ run ทั้งโฟลเดอร์ดูนะครับ นี่ครับโฟลเดอร์นี้ผม สมมุติว่าผมทำผ่าน แอล อาร์ ทำโทนทำอะไรมันเรียบร้อย แต่ยังไม่ได้ทำผิว นะครับ จะเป็นภาพครึ่งตัวแบบ headshot แบบนี้นะครับ โฟลเดอร์นี้มาที่ Photoshop ครับ มาที่ไฟล์ครับ มาที่ Auto Merge Automate Auto Merge มาที่นี่ครับ ตัวแรกอ่านไม่ออก Set อ่าเราเลือก Action นะครับอ่า Action Set แล้วก็ชื่อแล้วก็มาโฟลเดอร์ครับ แล้วก็มาค้นหาโฟลเดอร์ที่เราจะ run นะครับ ตัวนี้ผมได้เก็บไว้ที่เดสก์ท็อปครับเนี่ยตัวนี้ครับ คลิกเลือกเลยครับ มาแล้ว ทีนี้ก็จะ เซฟครับ มาหาโฟลเดอร์ที่เราจะเซฟ อ่าผมจะสร้างโฟลเดอร์ใหม่ขึ้นมาครับ อ่าใส่ชื่อสักหน่อย เปลี่ยนชื่อสักหน่อย อ่าเปลี่ยนเป็นผิว auto แล้วกันครับ ผิว auto อ่าแล้วก็เลือกโฟลเดอร์นี้ครับนี่ชื่อขึ้นตรงนี้กด select folder แค่นี้ครับ แล้วก็โอเคเลยครับ ทีนี้ก็นั่งรอเลยครับ อ่า Photoshop ก็จะ run ให้เราเรียบร้อย อ่ามาดูโฟลเดอร์ที่มันเก็บนะครับ ที่ผม เก็บไฟล์ อ่าผิว auto เนี่ยตัวนี้ครับ เปิดขึ้นมา เดี๋ยวย่อมันนิดนึงครับ ย่อลงมานิดนึงมาจะได้เห็นชัดๆ นี่ครับ ระหว่างที่โปรแกรม run มันก็จะเซฟภาพให้เราไปเรื่อยๆเรื่อยๆ จนกว่าจะครบ จนกว่าจะหมด ภาพในโฟลเดอร์ต้นฉบับนะครับ เราก็รอไปหรือเราไปทำอะไรก็ได้ เปิดให้มัน run ทิ้งไว้อย่างนี้เลยครับ อ่าเรียบร้อยแล้วครับ นี่เดี๋ยวเราลองกลับมาดูหน่อย run ผิวเรียบร้อยแล้วเป็นยังไง นะครับ จะสะดวกมากครับสำหรับใครที่ทำโทนผ่าน แอล อาร์ มาแล้ว เราจะมาคัดเลือกรูปเพื่อทำผิวพวก headshot พวก ภาพครึ่งตัวของนางแบบ อย่างนี้เราก็มา run ผิวต่อ ด้วย action ตัวนี้ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ โอเคครับ